เหมืองแร่ทองคำที่วังสะพุงจังหวัดเลยเพิ่งเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ทำให้ทุกคนหันกลับมาให้ความสนใจครั้งหนึ่งทั้งที่ความเป็นจริงครับคุณสุภวรรณและคุณผู้ชมครับเป็นประเด็นที่ยืดเยื้อยาวนานมาถึง 10 ปีด้วยกัน
ค่ะ
เมื่อผู้ที่ได้รับใบประทานในการเข้าไปขุดเหมืองแร่ตรงนั้นนะครับก็ทำกันเรื่องของ สารไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารแต่งแร่นะครับสารไซยาไนด์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสารพิษปนเปื้อนออกไปสู่บริเวณภายนอกที่เป็นสิ่งแวดล้อม กระทบกับเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ลงไปลำธารลงไปในพื้นดินนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงอาหารที่กินน้ำที่ดื่มชีวิตของคนที่วังสะพุงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปชาววังสะพุงพยายามเรียกร้องมาทั้งชีวิตในช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมาเพื่อที่จะยกเลิกการขุดเหมืองแร่บริเวณนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือปัญหาในวันนี้ของชาววังสะพุงยังไม่ได้รับการแก้ปัญหายังไม่ได้รับการเยียวยา Now 26 ของเราลงไปพูดคุยกับชาวบ้านและนักวิชาการและเรียงร้อยออกมาเป็นรายงานพิเศษที่ชื่อว่าเหมืองทองคำวิกฤตสุขภาพวิกฤตชุมชนวิกฤตสิ่งแวดล้อมไปติดตามเรื่องนี้ได้จากทางคุณธัญพิสิษฐ์ เลิศบำรุงชัยครับ
ผ้าซิ่นไหมมัดหมี่หลายสิบผืนของเยปันแก่งจำปาชาวชุมชนบ้านกกสะท้อนจังหวัดเลยคนนี้ยังคงถูกเก็บไว้ในตู้ไม้เป็นอย่างดีมันทำหน้าที่สะท้อนความทรงจำเมื่อครั้งเยปันยังแข็งแรงเธอเป็นหญิงผู้หนึ่งที่เพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันยกให้เป็นผู้ที่มีฝีมือในการทอผ้าซิ่นได้งดงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่วันนี้จะไม่มีผ้าซิ่นที่ทอด้วยมือของเยปันอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอเดินไม่ได้
มันลอยมันมึนมึนออกฮอนออกแซบ ปวดแล้วก็มึนบ่จักนั่งจะโค้งเงี้ย ทุกอีตา ชิมไปเสยก็ชิมซื้อปัดเด็กจะคืนก็บ่จัก มันมึนนะ มันมึนมันชานะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันทั้งมึนทั้งออกฮอน ออกฮอนออกแซบ
อาการเวียนหัวคล้ายจะอาเจียนแขนขาอ่อนแรงเป็นอาการแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับเยปันเมื่อ4 ปีที่แล้ว ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่าอาการนี้เป็นผลมาจากสารพิษไซยาไนด์ที่รั่วซึมจากบ่อกักเก็บกากแร่บนภูทับฟ้าไหลผ่านลำน้ำซึ่งชาวบ้านใช้ดื่มกินและจับหอยปูปลาในแถบนั้นมาทำเป็นอาหารอยู่เป็นประจำ ผลตรวจเลือดของชาวบ้านที่นี่เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2553 พบว่าใน 725 คนมีไซยาไนด์เกินค่ามาตรฐาน 124 คนและใน 758 คนมีปรอทเกินค่ามาตรฐาน 50 คน ต่อมาในปี 2554 ปลาไก่และสุนัขที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ทยอยตายโดยไม่ทราบสาเหตุ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยจึงประกาศเตือนประชาชนรอบเหมืองไม่ให้ใช้น้ำจากลำห้วยและประปาบาดาลเนื่องจากพบโลหะหนักปนเปื้อนตามผลตรวจของกรมควบคุมมลพิษ ทั้งนี้สารไซยาไนด์ถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการผสมโลหะการแยกแร่ทองคำการทำโลหะให้บริสุทธิ์ไซยาไนด์สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทั้งทางการหายใจการกินและซึมผ่านผิวหนังหากได้รับในปริมาณมากอาจก่อให้เกิดพิษเรื้อรังมีอาการแขนขาอ่อนแรงปวดศีรษะและโรคต่อมไทรอยด์จนถึงแก่ความตาย หากดูตามแผนที่จะพบว่าพื้นที่ของตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเป็นป่าต้นน้ำมีลำห้วยหลายสายไหลผ่านภูซำป่าบอนและภูทับฟ้าคือบริเวณที่บริษัททุ่งคำจำกัดได้ขุดทำเหมืองแร่ทองคำไปแล้ว พื้นที่ที่มีปัญหามากที่สุดก็คือภูทับฟ้าเพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของบ่อกักเก็บกากแร่ที่มีสารไซยาไนด์และกินพื้นที่กว่า100 ไร่ทำให้สุ่มเสี่ยงว่าสารไซยาไนด์จะรั่วซึมลงมายังลำห้วย นี่คือสภาพห้วยเหล็กในวันนี้สังเกตได้ว่าผิวน้ำมีความมันวาวคล้ายสนิมส่วนอีกจุดที่ชาวบ้านกำลังใช้ไม้เขี่ยโคลนให้ดูอยู่นี้ก็มีลักษณะเป็นเศษเหลืองๆคล้ายคราบสนิมเช่นกัน ผักกูดที่ขึ้นอยู่ในแถบนั้นก็มีลักษณะใบไหม้หงิกงอด้วย
จ้ะ จ้ะเหี่ยวแล้ว ต้นรถมา
หลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านหมดเงินไปกับการซื้อกับข้าวซื้อน้ำเพื่อการบริโภคเช่นเดียวกับปัญหาสุขภาพที่ก่อตัวขึ้นแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ชาวบ้านจึงคัดค้านการให้ใบประธานบัตรเหมืองแร่ที่อาจมีขึ้นกับภูเหล็กภูเขาลูกสุดท้ายที่เป็นแหล่งอาหารสำคัญของคนที่นี่จนกระทั่งทำให้บริษัททุ่งคำไม่ได้รับประธานบัตรเหมืองแร่ในพื้นที่ภูเหล็ก ตอนนี้ชาวบ้านต้องการให้รัฐปิดเหมืองทองในชุมชนทั้งหมดจึงเป็นโจทยื่นร้องศาลปกครองโดยมีรัฐเป็นจำเลยให้เพิกถอนใบประธานบัตรของบริษัททุ่งคำจำกัดและเข้าฟื้นฟูสภาพแวดล้อมทันที นักวิชาการที่ติดตามปัญหาแร่ทองคำจังหวัดเลยมาโดยตลอดคนนี้ตั้งข้อสังเกตว่าการทำงานของส่วนราชการที่แยกส่วนงานไม่บูรณาการร่วมกันทำให้กระบวนการฟื้นฟูและการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นล่าช้า
หน่วยงานสาธารณสุขก็บอกว่าฉันก็ทำได้แค่เนี้ยตรวจเลือดชาวบ้านประกาศห้ามนะคะหน่วยงานทางด้านสิ่งแวดล้อมก็ทำได้แค่เนี้ยในเรื่องของการตรวจน้ำแล้วก็บอกแล้วก็รายงานออกมาว่าปนเปื้อนหรือไม่ปนเปื้อนนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าฉันให้ใบอนุญาตไปแล้วแต่หน้าที่ในการเฝ้าระวังหน่วยงานสิ่งแวดล้อมหน่วยงานสาธารณสุขก็ต้องดูสิ อย่างเงี้ยค่ะแต่โจทย์เรื่องของการบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนยังไม่ได้มีใครพูด
นักวิชาการสถาบันวิจัยสังคมบอกว่าหากหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามาจัดการหากกรมอุตสาหกรรมโรงงานและการเหมืองแร่ให้ใบอนุญาตแล้วกำกับพฤติกรรมของผู้ประกอบการให้มีธรรมาภิบาล หากมีความพยายามที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบปัญหาเหมืองแร่ที่วังสะพุงจังหวัดเลยจะไม่ยืดเยื้อยาวนานชาวบ้านจะไม่ต้องทนทุกข์ถึงวันนี้ ธัญพิสิษฐ์ เลิศบำรุงชัย นาวทีวีรายงาน
ประเด็นที่ยังน่าติดตามก็คือว่ายังมีผู้ที่มีสิทธิ์แล้วก็มีใบประทานในการขุดเหมืองแร่ในพื้นที่นี้อยู่อีกกี่ราย
ค่ะ อืม
ที่สำคัญก็คือคุ้มค่าหรือไม่เมื่อรายได้เข้ามาในจังหวัดแต่ว่าต้องเสี่ยงกับสุขภาพและชีวิตของคนในพื้นที่เราจะเกาะติดเรื่องนี้กันต่อกับรายงานพิเศษตอนที่2ในวันพรุ่งนี้ครับ